สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่สี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับ ประมาณเก้าโมงเศษๆนะครับพี่น้องหลังจาก ออกเวรกลับมานะครับมื้อนี้ เลยมี ได้โอกาสมาถ่ายกบนะครับ เป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งสิงห์บุรีทั้งชัยภูมิ ทั้งลมสักนะครับ ทั้งกาฬสินธุ์ขอนแก่นเขาเป็นไงเนาะ ภาคอีสาน ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะครับสปป.ลาว ทั้งเมียนมาทั้งกัมพูชาเฮาเป็นไงพี่น้อง สบายดีทุกคนบ่ ทั้งไต้หวันเป็นไงเนาะทั้งไต้หวันกับฮ่องกงนะครับ สบายดีทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ว่ามีหยังกับพี่น้องมื้อนี้ พามาเบิ่งกบพี่น้องพุ่น พอน้ำบอกผมสิคัดออกนะครับ ผมสิคัดให้มันสะอาดจังหน่อยนะครับ พามาเบิ่งสังเกตพี่น้องกบมันกัดกันนี่นี่เห็นบ่ตัวนี้ เห็นว่าขาบาดเราต้องเอาออกกันพี่น้อง พุ่นนะ ขาบาดได้พุ่นนะปึ้งพุ่นสิพาไปรักษานะครับ ตัวนี้ก็เป็นบ่นี่ เป็นกันหมดขาเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งขาเขานะครับ ถ้าเอาละเขาขาไปแล้วเขารักษาแล้วก่อน เดี๋ยวนี้มาตักออกพี่น้อง <laughs> แม่พันธุ์นี่นี่ แม่พันธุ์ขาบาดหลายนะครับบ่ได้เอาออกจากเทีย เอาแตะพอพันธุ์ออกรักษานะครับ นั่นตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ ปูนเจ็บขา พูดละ เอาไปแซ่รักแซ่ยานะครับแซ่ยาให้เขา ก็ตัวใหญ่เลยพี่น้องไข่เลยเด้นี่ วันนี้ก็สิให้อาหารเขานะพี่น้องเพราะว่าเขา อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ เริ่มให้อาหารบำรุงเขา นะครับ เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นมา นี่ว่าอ้วนไปไหนนะครับมันจอยอยู่เพราะว่าเขา เขาจำศีลนะพี่น้อง เลยเสียให้เขากินเนื้อให้เขาออกจากศีลซะมัน <laughs> เศร้าจำศีลพอดีแล้วมัน เนี่ย ที่ตัวพี่น้อง ตัวนี้เป็นมั้นี่ตัวนี้จ้อยแมนเลยพี่น้องตัวนี้จ้อยจ้อย ก็จะออกไปนะครับแมนที่บนขาเต็มอยู่ ขาเจ็บเจ็บขานะครับ นี่กับแมนนี่จ้อยนี่คนแต่เบิ่งได้บ่เสียผม เป็นบนขาเขาพี่น้องคน เขาที่เป็นอยู่ขาเด้นะครับเชื้อโรคเขาที่เขาทั้งขานะครับ นี่ แต่ว่าเอายาให้กินกับเศร้าดอกเนี่ยมูนี่ นะครับ เดี๋ยวสิเอาอาหารผสมยาให้เขากิน ให้แก้แบคทีเรียนี่แหละนะครับสิคัดบ่อซะก่อนพี่น้องมื้อนี้ คัดบ่อให้สะอาดดีๆแล้วก็เอาอัน บ่ไอ้น้ำลงหลาย เหมือนกับฝนตกเนี่ยพี่น้อง น้ำมันถือกินน้ำไหม แต่ผมก็น้ำไม่สูมือแล้วว่าแต่ว่ามันนี่เป็นพิเศษจักหน่อย มันก็ได้เป็นไรก็เดี๋ยวไปแซ่ยานะพี่น้อง นี่เป็นไร นี่ตัวนี้ พูดนะขามัน เป็นไรก็ไปแซ่ โอ้ห่วงตกใจ <laughs> พบของง่ายเนาะพี่น้องเขานะ ขาเริ่มแดงแล้วเอายามันก็กินได้นี่ นะครับ ยาผสมอาหารเขากินเขาสิเศร้า ทำความสะอาดบ่อเขาดีๆนะครับ แม่พันธุ์ชุดนี้ได้ปีนี้ได้พี่น้อง พร้อมสีไข่ได้ป่ะนี่คุณใหญ่มีตัวใหญ่นะครับ มันใกล้ๆนี่พี่น้องใหญ่อ้วนตึงเลย ขนาดท่านอาหารนี่กินได้เนี่ย แต่ตัวงามกว่าหมู งามตัวตัว พวกนี้กันนะ งามบ่ สวยงามเลยพี่น้อง ไข่เต็มท้องผมว่าตัวนี้ นะครับ มันสมบูรณ์นะครับ เบื้องหลังแผงหลังเขานะครับพี่น้อง แผงหลังเขาดีดีงามนะครับ เบื้องตัวนี้ตัวนึงพี่น้อง <laughs> เอาเบื้องใกล้ๆอยู่ใกล้เดี๋ยวเห็นนะครับนี่ ตัวนี้สูตัวนั้นไม่ได้นะครับแผงหลังสูตัวนั้นไม่ได้นะครับไปเบื้องข้างล่างกันนะ ขาเขามีแผลบ่ มีกับบ่มีบ่หลายนะครับ ไข่เริ่มมีบ่นี่ บ่ทันมีอยู่ บ่ทันแก่แต่ไปมีแล้วไข่นี่แต่ว่าบ่ทันแก่นะครับ ทันแก่นี่ฝืดๆนะครับ เอาอาหารนี่กินเดือนหนึ่ง ได้ควบนี่โอ้ตัวผมจะโดนหัวบาด <laughs> เอาหัวบาดไว้รักษาก่อนนี่ตายก่อนนะครับ นี่ หัวบาด เห็นป่ะพี่น้องหัวบาดนี่ ไปรักษาใส่บ่อบนบ่ออนุบาลนะครับ นี่ เอาคัดกบสักวันเอาซ้ำนี่นะพี่น้องเดี๋ยวผมสิคัดบ่อกบสักวัน พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องอันนี้ถือว่าคลิปปฐมฤกษ์ของปีนี้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ